อ้าวราศีธนูนะคะ เรามาเริ่มกันจ้า ตั้งแต่วันที่29นะคะ ราศีธนูนะ จนถึงวันที่5นะคะ วันที่5วันที่5ของเดือนกรกฎานะคะ เอ้า ทำไมขึ้น เดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์จะเดินทางไกลหรือไปต่างประเทศไหมเนาะราศีธนูนะคะ เหมือนท่านจะได้เดินทางไกลนะคะเนี่ยนะคะ ไปต่างประเทศหรือเปล่านะคะ เดินทางใกล้ไกลปลอดภัยแน่นอนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ราศีธนู โชคดีจังเลยนะคะปลายสัปดาห์นี้รู้สึกว่าคุณจะ นัดเพื่อนฝูงนะคะ ไปเฉลิมฉลองกันนะคะ มีปาร์ตี้กันแน่ๆแหละนะคะ ชาวราศีธนูในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ แล้วอาจจะเจอคนถูกใจด้วยนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ให้ระวังคู่แทรกคู่ซ้อนเด้อนะคะ คนที่มีคู่แล้วมีโอกาสมีคน คุณจะมีเสน่ห์ไงช่วงนี้จะมีคู่แทรกคู่ซ้อนเข้ามานะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วให้ระวังนะคะ อย่าไปเปิดใจให้ใครเข้ามานะช่วงนี้นะคะ จะสร้างปัญหานะ ส่วนคนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ เห็นไหม มีโอกาสพบคนถูกใจต่างถิ่นต่างแดนเดินทางไกลและอาจจะได้เจอคนถูกใจนะคะสำหรับคนโสดนะ เอาคนที่ทำงานประจำก่อนเลยนะคะ ราศีธนูช่วงนี้รู้สึกว่าคุณจะไม่ไว้ใจใครในสายงาน หรือไม่ไว้ใจเพื่อนฝูงในที่ทำงาน หรือไม่ก็เหมือนคุณนะคะ รู้สึกเบื่องานอยากออกจากงานนะคะ แปลได้สองอย่างเนาะ หรือไม่ก็ตอนนี้คุณรู้สึกว่าเพื่อนเราอ่ะไว้ใจไม่ได้นะคะ คุณความรู้สึกคุณมันจะบอกว่าคุณไว้ใจใครไม่ได้เลยตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกไม่ไว้ใจใครเห็นไหม แต่ตำแหน่งเจ้านายดีนะคะ เจ้านายเมตตานะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจคุณจะเจอคู่แข่ง หรือไม่ก็จะได้หุ้นส่วนที่ดี แปลไปได้สองอย่าง ลูกหลานบริวารสร้างความสุขให้คุณมากนะ ชาวราศีธนูนะคะ ลูกหลานบริวารจะนำความสุขมาให้นะคะ จะมีโชคมีลาภกับลูกหลานบริวารนะ ลองถามเด็กดูนะ แล้วก็คนรักด้วยจะให้โชคนะคะ คนที่คุณรักจะให้โชคนะคะ หรือเพื่อนรัก จะนำ สิ่งดีๆเข้ามาให้คุณจะชวนคุณไป ดิ้งไปปาร์ตี้กัน แล้วก็จะได้เจอคนในงานปาร์ตี้นี่แหละนะ ในสัปดาห์นี้เนาะ มีโอกาสนะคะสำหรับคนโสด ส่วนคนที่ รอเดินทางไปต่างประเทศในสัปดาห์นี้อาจจะได้เดินทางแล้วแหละนะ ได้เดินทางไปต่างประเทศหรือว่าอาจ จะได้เดินทาง ไปงานสีดำนะคะคุณนะคะ อาจได้เดินทางไกลเพื่อไปงานสีดำก็เป็นไปได้นะ ตำแหน่งแฟนคุณนะคะ เหมือนตอนนี้หันหลังให้กันไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือเจอคู่แทรกคู่ซ้อนนะคะ อาจจะมีปัญหาได้เลยทำให้ห่างเหินกันเนาะสำหรับราศีธนูนะ เหมือนหันหลังให้กันนะกับแฟนนะตอนนี้นะคะ การเงินของคุณรู้สึกว่าความในใจของคุณกังวลเรื่องเงินนะคะ การเงินคุณจะนิ่งนะคะ ในวันที่ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะจนทำให้คุณกังวลเรื่องเงินนะคะตำแหน่งบ้านนะคะตำแหน่งบ้านจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เข้ามาทำให้บ้านเรานะคะ ไม่มีความสุขนะคะ ให้ระวังผู้หญิงคนนี้จะนำความเดือดร้อนเข้ามาในบ้านนะ เป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะคะ จะนำเรื่องไม่ดีเข้าบ้านนะคะตำแหน่งบ้านจะมีปากเสียงกันให้ระมัดระวังในการพูดคุยนะคะ จะทำให้ไม่สบายใจนะคะตำแหน่งบ้านนะ สิ่งที่คุณรอนะคะ รอการเดินทางรอเงินก้อนนะคะ คุณจะได้ข่าวดีหรือจะสมหวังในระยะเวลา 5 เดือนถึง 6 เดือนนี้ หรือไม่ก็ภายใน 9 เดือนนี้นะคะ ช้าหน่อยนะ สิ่งที่คุณรอจะสำเร็จนะ ไม่ว่าคุณรอคนทางไกลนะคะ รอเงินรองานนะคะ หรือไม่ก็รอข่าวดีอะไรสักอย่างหรือคุณอาจจะไปอยากไปร่ำเรียนต่างประเทศก็ได้นะคะ แปลได้หลายอย่างนะสำหรับ วัยเรียนวัยศึกษาอยู่ก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปเรียนต่างประเทศนะสำหรับยังเด็กอายุยังน้อยๆอยู่เนาะส่วนคนอาวุโสแล้ว นึกอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ อยากจะเข้าวัดซะงั้นน่ะ ก็ดีนะคะ เป็นเรื่องดีสำหรับคนที่อยากปฏิบัติธรรม วันที่ 5 นี้คุณได้ไปแน่นะสำหรับคนที่ ชอบปฏิบัติธรรมนะคะ ได้ไปแน่นะคะ วันที่ดีของคุณนะคะ วันที่ดีของคุณวันที่ 30 กับวันที่ 1 นะ เสี่ยงโชคได้นะคะ วันที่ 29 จะเป็นวันที่ไม่ดีของคุณ จะได้ข่าวคนเจ็บคนจากหรือไม่ก็ จะมีเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลในที่ทำงานและทำให้เราแบบ ไม่สบายใจเนาะเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ วันที่ 9 เป็นวันที่เราไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แต่วันที่ 30 กับวันที่ 1 เสี่ยงโชคได้นะคะ อายุแฟนหรือไม่ก็นะคะ เพื่อนฝูงนะคะ เอาโชคเอาลาภมาให้นะ วันที่ดีบอกไปแล้วเนาะวันที่ 5 ก็ดีนะคะ วันที่ 5 วันที่ 6 ดี วันที่ 4 นี่ให้ระวังคำพูดคำจานะ จะสร้างปัญหานะ เลขหน้าไพ่นะคะ มี 1 มี 1 มี 3 มี 1 มี 3 นะคะ เลขหน้าไพ่แล้วก็มี 6 นะคะ มี 6มี 6 แล้วก็ มี 2 ค่ะนะคะ เลขหน้าไพ่นะ สีเป็นมงคลของคุณนะคะ สีส้มนะคะ สีม่วงพาสเทลนะ สีม่วงพาสเทลอย่างเงี้ยนะคะ สีแดง สีแดงเลือดนกก็ได้ค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนที่ดีเช่นกันเนาะนะคะ ก็มีดีบ้างเสียบ้างนะคะ ทุกราศีแหละเนาะ จะดีหมดเป็นไปไม่ได้นะ ทุกคนนะคะ ก็ดีบ้างเสียบ้างนะคะ ตามพื้นดวงของแต่ละคนเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข เฮงๆ ปังๆ มีโชค มีลาภนะคะ ชาวราศีธนู